สวัสดีครับพบกับนายจูนเนอร์นะครับผมก็ วันนี้ให้เป็นอุทาหรณ์หน่อยแล้วกันทำรถนะครับผมคันนี้นะลูกค้าเมื่อวานนะเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับลูกค้าเลยนะครับผมมันสงสารลูกค้าเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับนี่ครับ dmax 1.9 คันนี้ครับผมเมื่อวานพี่แกลากมานะครับผมรถ เทอร์โบขาดนี่นะครับรถแกเทอร์โบขาดมานะครับก็ขับไม่ได้ก็ลากมาเปลี่ยนปาก 42 ให้นะครับแล้วก็มันรั่วใบหน้านะครับผมน้ำมันเต็มอินเตอร์เลยก็มีล้างอินเตอร์แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องขาดไม่แตะไม้วัดเลยนะครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะผมก็ แล้วก็จะมี remap จูนเก็บให้นะผมให้เข้ากับเทอร์โบลูกนี้นะผมก็จูนควันกลางๆก็เรียบร้อยเสร็จทุกอย่างสตาร์ทรถนะผมสตาร์ทเสร็จปุ๊บผมก็อาจจะงงนะว่าทำไมเห็นหัวฉีดตั้งอย่างนี้มันจะต่อเนื่องจากเคสหัวฉีดอีกทีหนึ่งนะผมพอเสร็จปุ๊บรถสตาร์ทไปครับผมมันติดแค่3สูบครับมันกระพือรู้เลยเราก็เลยเช็คเฮ้ยทำไมรถกระพือวะรถมันติดแค่3สูบก็ไล่ปลั๊กทีละปลั๊กดูหัวฉีดสูบหนึ่งไม่ทำงานนะผมก็เลยถามพี่ครับก่อนพี่จะเข้ามาเนี่ยหัวฉีดพี่มีปัญหาใช่ไหมหัวฉีดสูบหนึ่งตอนนี้ไม่ทำงานนะพี่ว่าเราก็ยังไม่ได้ยุ่งอะไรกับหัวฉีดเลยงานที่เราทำคือมีจูนกับเทอร์โบล้างอินเตอร์แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแค่นี้นะผมพี่ก็บอกอ๋อเมื่อวานเอารถไปทำที่อู่หนึ่งนะครับหมด 20,000 กว่าบาททำหัวฉีดหมด 14,000 หรือ 15,000 นี่แหละครับแล้วก็มี remap แล้วก็อุด EGR แล้วเห็นบอกพี่ก็บอกว่าหมด 20,000 กว่าบาทผมก็ไม่รู้อะไรยังไงนะผมก็เลยบอกเอ้าพี่งั้นพี่เพิ่งไปทำหัวฉีดมาพี่ก็เอาไปให้เขาเคลมดิตอนนี้หัวฉีดสูบหนึ่งไม่ทำงานเนี่ย แค่ทำหัวฉีดปุ๊บรถก็กลับมาวิ่งได้ปกติแล้วครับตอนนี้มันแค่มันไม่มีแรงครับรถมันติดแค่3สูบพี่แกก็เลยโทรไปคุยกับอู่ทางนั้นนะผมก็เลยปกติผมจะไม่คุยกับใครอู่ไหนมั่วซั่วเลยนะผมก็เลยช่วยคุยให้ด้วยว่างานผมเป็นอย่างนี้นะครับผมทำเปลี่ยนเทอร์โบให้รถลูกค้าโบขาดมาอะไรอย่างนี้นะผมก็ช่วยคุยให้นึกว่าเขาจะเข้าใจพี่ผู้หญิงพี่เจ้าของรถแกก็คุยสักพักหนึ่งแล้วแกก็บอกผมว่า ทางร้านเขาไม่รับผิดชอบเขาบอกว่า รถอะทำที่อื่นแล้วแล้วก็จูนที่อื่นไปแล้วเป็นเทอร์โบที่อื่นแต่ที่ที่มันมีปัญหามันคือตรงงานหัวฉีดของเขานะครับที่มีปัญหานะผมแต่เขาก็ไม่รับผิดชอบแล้วผมก็เลยโอ้โหฟังแล้วผมขึ้นเลยคือสงสารลูกค้าครับคือโอ้โหทำหัวฉีดหมดหมื่นกลางๆไม่น้อยนะครับแล้วหัวฉีดมีปัญหาสูบหนึ่งเห็นแล้วมันสตาร์ทลากยาวตั้งแต่แรกแล้วด้วยลูกค้าก็บอกว่ามันสตาร์ทลากยาวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยคุยกับพี่แกว่างั้นเดี๋ยวผมรับจบให้ละกันพี่แกก็ทำเมื่อวานตอนเย็นเนาะคิดว่าจะได้กลับไม่ได้กลับครับเอารถจอดไว้นะผม9 โมงเช้าครับผมให้ลูกน้องเอาไปนี่เข้ามา9 โมงเช้าผมให้ลูกน้องถอดไปร้านหัวฉีดร้านประจำของผมเลยนะครับ9 โมงเช้าได้คิวแรกเลยผมเส้นใหญ่รัดคิวได้อยู่แล้วโอเคก็ได้คิวแรกเลยครับผมส่งตรวจ4หัวเลยเอาไป4หัวเลยสุดท้ายนะผมผลที่ออกมาครับหัวฉีดสูบหนึ่งไอตัวที่มีปัญหานี่แหละครับเสื้อรั่วนะผมก็นี่ซ่อมเสื้อหัวฉีดตรงนี้มันรั่วนะครับผมมันรั่วนะครับปลายหัวฉีดยังใช้ได้ก็เห็นก็บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผมเมื่อวานนะเนาะก็นั่นแหละเมื่อวานก่อนเนาะเปลี่ยนหัวฉีดก็จัดการซ่อมนะผมเดี๋ยวรอชมนะครับรถจะเดินยังไงนะผมก็อันนี้เราถ่ายให้ดูเร็วๆเลยนะโอเคเดี๋ยวรอชมตอนรถติด โอเคครับผมก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จัดการเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดครับแล้วก็อันเก่าเนี่ยเกลียวของน็อตล็อกประกับหัวฉีดก็ล้มมาด้วยก็ตามเกลียวอะไรให้เรียบร้อยนะผมแล้วก็เช็คน้ำสตาร์ทเสร็จเช็ครั่วแหวนรองหัวฉีดอะไรให้เรียบร้อยผมเดี๋ยวฟังเสียงกันมาดูกันว่าตอนจบเป็นยังไงจากตอนแรกเครื่องกระพือเป็นรถติดแค่3สูบเป็นคูโบต้าเลยสูบหนึ่งไม่ทำงานอ้าวสตาร์ทหน่อย นี่ครับ นี่ครับผมนิ่งๆเลย นี่ครับลูกค้ามารอรับรถเลยนะครับผมลูกค้าชอบไม่ชอบคิดดูนะครับลูกค้าพาเพื่อนมาอีกคันครับผม รีแมพพร้อมอุด EGR ครับผมลูกค้ามารอเอารถเลยนะพี่ผู้หญิงครับผม ก็ จัดให้เรียบร้อยครับนี่ครับผมเช็ครั่วแหวนรองหัวฉีดอะไรให้ครบครับผมยังไงก็วิเคราะห์ดูตรงจุดครับไม่มีบานนะผมก็ เสื้อหัวฉีดสูบหนึ่งรั่วนะผมแล้วก็จัดการซ่อมอะไรให้เรียบร้อยเปลี่ยนแหวนรองเดี๋ยวฟังเสียงนะครับผมบูท35 ปอนด์ครับเน้นใช้งานขับสนุกครับผม นี่คันเร่ง แต่แสบๆครับขับสนุกแรงไม่มีล้อรอบครับผมบูท35 ปอนด์ครับตอนนี้พี่แกยังไม่มีงบนะพี่แกโดนไป รวมของผมกับร้านเก่าก็ 40,000 กว่าบาทนะพี่แกยังไม่มีงบเปลี่ยนท่ออินเตอร์เดี๋ยวแกจะมาเปลี่ยนตามหลังมาแก้วาล์วตามหลังนะผม จัดให้ครบๆจบๆเลยเนี่ยพาลูกค้ามาพาเพื่อนมาจูนอีกคันหนึ่งก็ขอบคุณพี่มากๆครับผมลูกค้าก็มาเห็นรถสภาพนี้ลูกค้าปลื้มลูกค้าดีใจมากผม แต่ให้จบๆครับนายจูนเนอร์ครับผมมีอะไรก็สอบถามเข้าได้ครับผมที่เดียวจบครบวงจรครับผมนี่ครับร้านเราครบๆครับผมงานแน่นๆทุกวัน มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ครับนายจูนเนอร์ครับ โอเค